สวัสดีครั้งนึงครับสำหรับ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับ ไอ้ที่ท่านเห็นนี่คือไพ่คนเกิดวันศุกร์ เอ้ยเกิดเออใช่คนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าวันนี้จนถึงวันที่หนึ่งธันวานะครับผมได้ดูไปแล้วในคลิปที่แล้วใครอยากเข้าไปดูเพื่อจะดูความหมายก็ เข้าไปดูได้นะครับ คลิปย้อนหลัง ไม่ย้อนหลังเราเพิ่งพูดไปตะกี้ อ่ะผมจะแนะนำแล้วก็บอกความหมายของไพ่นะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับ เป็นไพ่ใบที่ เก้า แต่หมายเลขที่แปดดูนะครับนี่หมายเลขที่แปด ดูให้ชัดใกล้ๆ The Strength เนี่ย ไอ้ที่คุณเห็นเป็นเขาลูบหัวแหกปากอยู่เนี่ย คุณเห็นเป็นตัวอะไรครับเออ บางคนแม่งตอบไวมากว่าเป็นหมาโอ้เสียเสียของทั้งหมดเขาอุตส่าห์ตั้งใจวาดสักขนาดนั้นเห็นเป็นหมามันคือสิงโตนะครับ The Strength เนี่ยคือหญิงเหล็กแกร่งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจแกร่งทั่วแผ่นนะครับ เธอเป็นคนที่แกร่งและเก่งไม่แพ้ชายอกสองศอกสามศอกครึ่งอะไรเดี๋ยวนี้ชายมัน น่าจะ ชายครึ่งชายก็มีสองศอกครึ่งละมั้งไม่สามศอกหรอก ที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาต้องต่อสู้ตัวเองมาตั้งแต่เล็กเป็นผู้หญิงที่ บึกบึนถึกทึน อึด เต็มที่ตั้งแต่เด็กแต่เล็กอะต้องต่อสู้ตัวเองไม่เคยได้อะไรง่ายๆนะครับจะได้อะไรนี้ต้องเหนื่อยต้องใช้แบบโอ้โหทั้งกายทั้งใจ เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้หญิงสเตนน่ะจึงมีความกล้าไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วก็กล้าที่จะคิดกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำเธอมีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็ ความหมายของเธอไม่รู้จบด้วยบนหัวเนี่ยดูบนหัว เครื่องหมายนี้นะครับเครื่องหมาย infinity คือความไม่รู้จบ แปลว่านั่นคือความทะเยอทะยานนะครับมีความทะเยอทะยานสูงในการใช้ดำรงชีวิตคือต้องดีขึ้นนะต้องดีขึ้นไม่มีแย่ลง ไม่รู้อ่ะยิ่งจะเป็นเรื่องความรักของสเตนน่ะถ้ามึงไม่ดีขึ้นนะกูเลิกกูทิ้ง ข้อเสียก็คือเขาเป็นคนน่ะรักคนยากแต่เขาหลงคนง่ายเนี่ยถ้าเจอกับ Mister Devil เนี่ยก็จบ เจอหลอกหัวปักหัวปั๊ม รักแล้วก็ทุ่มเลยรักไปเลยครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ง้อผู้ชายคนนี้ บึกบึนเหนื่อยให้ตายก็ไม่สน มองเผินๆบางทีก็เหมือนทอมบอยนะมีความเป็นตัวเองสูงมั่น <laughs> มั่นมาก แม่งแต่งไปเลยดีกว่ามั้งถ้ามั่นมากขนาดนั้นแต่งไปเลยไม่ต้องมั่นแล้ว เก่งทั้งการใช้กำลังและก็ขาลุย เธอมีมันสมองที่ชาญฉลาดนะครับพอตัวไม่มีทางที่จะถูกหลอกหรือยืหรือยอมให้ใครเอาเปรียบได้ง่ายๆแต่ก็มีข้อเสียที่ผมบอกแหละครับ ถ้าไม่มีที่ประหลาดคนคนเรามันต้องมีข้อเสียข้อดีนะครับ จุดอ่อนของเธอคือ ความปากหวานสุภาพ อ่อนโยนประจบประแจงเอาใจเสร็จ บ้ายอด้วยใช่ นั่นแหละคือจุดอ่อนของเธอ ก็ให้โดนซะบ้างได้หนำใจแต่เธอก็จะสู้แบบขาดใจเหมือนสตรีศรีสยามเชียวนะได้บอกให้ สำหรับอ่ะความหมายของสเตนในเรื่องของการเงินนะครับ เรื่องการเงินนี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะเธอทำได้ทุกอย่างและเงินที่อยากจะได้มาให้มันเหนื่อยหนักขนาดไหนกูก็ไม่สนกูก็จะทำขอให้ได้ตามเป้าประสงค์ที่ต้องการเท่านั้นการเงินก็อาจจะมั่นคงหรือมั่นคงก็แล้วแต่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ ไอ้ความทะเยอทะยานเนี่ยถ้า คนที่โดยทั่วไปส่วนใหญ่เขามองมองในแง่ลบอ่ะ เขาจะหาว่าแม่งไม่รู้จักพอเอออีนี่เอาอีกแล้วไม่รู้จักพออีกแล้วแม่งสร้างนู่นสร้างนี่อีกแล้วแม่งรวยแค่นี้ไม่พอมันไปทำนู่นรวยนี่มันเป็นความทะเยอทะยานนั่นการให้ชีวิตดีขึ้นแต่คนโดยทั่วไปถ้ามองในด้านลบก็คือว่า แม่งไม่รู้จักพอเออปักปั๊มจะว่าเขาทำไมอืมใส่ไม่ดีอ่ะ ฐานะการเงินเธอจะมั่นคงไม่มั่นคงก็คือคือคนเรามีต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับแต่รับรองว่าได้รวยแน่ได้มีฐานะมั่นคงแน่ ก็อย่างว่าแหละครับขาลุยอะครับ ไปได้ทุกเรื่องไปได้ทุกทางไม่มีจนมุม เออเพราะว่าเธอไม่ใช่นักมวยจะจนมุมได้ไง เงินหมุนเวียนเขาออกตลอดวันไม่ขาดมือส่วนมากก็จะไม่ค่อยจะสำอางมัวเมารักสวยรักงามเหมือนผู้หญิงทั่วไปนะครับ แต่จริงๆเป็นผู้หญิงก็ต้องสวยบ้างนะ สวยเถอะนะรักความสวยความงามบ้างเถอะ ถึงจะดูบึกบึนกล้าหาญไงอ่ะสวยบ้างก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกนะแต่งตัวสวยๆบ้างก็ได้ เธอจะได้ทำสิ่งที่ต้องการแน่ๆเธอจะเอาชนะทุกอย่างได้ด้วยความทะเยอทะยานของเธอนี่แหละ ถึงจะเหนื่อยทุกครั้งเหนื่อยแบบลากแตกเธอก็ยอมก็สมน้ำหน้าแล้วอยากได้เองก็เหนื่อยเองนั่นแหละ บางครั้งคนไม่ภายนอกมันก็ไม่เข้าใจหาว่าเธอไม่รู้จักพออืม คิดไปนู่น สำหรับเรื่องอาชีพก็อย่างที่บอกครับทำได้หมดผู้หญิงผู้ชายทำอะไรได้เธอก็ทำได้หมดนะครับขอบอกว่าไม่ใช่งานง่ายๆมานั่งเป็นหญิงไทยอ่อนช้อยนั่งเย็บปักถักร้อยนี่ไม่ใช่เธอนะครับเธอไม่ทำงานอย่างนั้นสเต็นเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ทันกินหรอกถ้าทำอย่างนั้นต้องประเภทลุยลุยลุยทุกรูปแบบได้แรงคุ้มค่าเรื่องอาชีพมันเหมาะเป็นงานอิสระมากกว่าที่เป็น ลูกจ้างครับ เพราะก็พูดตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกเงี้ยไปเจอกับ สังคมที่มันเจ้าเล่ห์เพทุบายที่มันหลอกซับหลอกซ้อนนะเธอก็ไม่อดทนหรอกเธอก็จะด่าให้เธอก็ถีบให้ด้วยแหละเพราะฉะนั้นเขาจะเหมาะกับทานทำอาชีพอิสระมากกว่าที่จะทำอาชีพที่เป็นลูกจ้างใครนะครับ งานโดยเฉพาะงานที่ใช้ความสามารถ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเนี่ยก็คือเขาความอดทนสูง แล้วก็มีความกล้า แล้วก็มีเอ่อเพื่อผลประโยชน์อะเขาลุยได้หมดนั่นแหละ คือทางของเขา อยากจะบอกว่าดิฉันก็ทำได้นะยะ อ่า ต่อมาเรื่องของความรัก นะครับ เรื่องความรัก ก็โดยธรรมชาตินะครับ ข้อบกพร่องดีไปหมดทุกอย่างก็ต้องมีข้อเสียบ้างนะครับ ก็คือเรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวัง เพราะว่า มันจะตั้งไว้สูงมากอ่ะ คือต้องหล่อต้องรวย ต้องเท่ต้องดัง ต้องอาชีพมั่นคง ต้องรักครอบครัว ต้องปากหวาน ต้องสุภาพ ต้องอ่อนโยน เอาใจเก่ง รักครอบครัว เอ่อ ให้เกียรติผู้หญิง ตายหายหมดแล้ว <laughs> ผู้ชายประเภทนั้นน่ะ มันไม่มีใครครบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ไม่มีหรอกในโลกอ่ะ ตอนนี้ใครอ่ะ ตอนนี้ใครอ่ะ ผมก็ไม่รู้คนดัง ในโลกเนี้ย อย่าง อ้าว อย่างสตีฟจ็อบส์อ่ะ เขาก็เก่ง เขาก็ ทั้งรวยทั้งเก่งทั้งทุกอย่างอ่ะ แต่เขาก็ยัง สุขภาพไม่ดีแล้วก็เสียชีวิต เห็นป่ะ เออ ดาราผมไม่ค่อยถนัด ผมไม่ค่อยดูหนังดูละคร ก็ไม่ค่อยรู้จักดาราเท่าไหร่ ดูกีฬาเป็นนักฟุตบอลอย่างเงี้ย นักฟุตบอลอย่างเงี้ย นักฟุตบอลอย่าง เอ่อ คริสเตียโนโรนัลโดนะที่ดัง หรือว่าลีโอเมสซี่เนี่ย ลีโอเนลเมสซี่เนี่ยกินน้ำอัดลมไม่ได้นะครับ ถึงเขาจะโฆษณาที่เขากินไม่ได้นะครับ ถ้ากินแล้วเขาจะมีอาการทันที เหมือนเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะ ไม่ได้ครับ กินของที่มีกรดมีแก๊สอัดลมอะไรไม่ได้ ขนมหวานบางอย่างเขากินไม่ได้นะ นั่นแหละข้อเสีย โรนัลโดก็เหมือนกัน โรนัลโดกินของหวานของอะไรที่มันคาวเขาก็กินไม่ได้นะครับ สุขภาพร่างกายดีทุกอย่างครบ แต่ว่า ร่างกายเปราะบางนะครับ อ่ะสำหรับ ความรักของเธออย่างที่ผมบอกครับ ลดลงมาบ้างนะ ผู้หญิงที่เป็นสเตนต์น่ะ ลดลงมาบ้าง ไม่ต้องเอาถูกทุกข้อให้ได้ทุกข้อหรอกครับ มันไม่มีทางได้หรอก เป็นแบบเป๊ะๆอย่างที่ต้องการน่ะ ก็อาจจะเคยมีอ่ะ แต่เมื่อ อาจจะเคยมีหมายถึงผู้ชายที่เธอต้องการแบบนั้นนะ อืม อาจเคยมี แต่ตอนนี้มันตายห่าหมดแล้ว กลายเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นพระหมด ถึงจะไม่มีคู่เธอก็อยู่ได้นะครับ แต่เธออาจจะแพ้ทางคนเจ้าชู้นะครับ ที่เธอมักจะมอบใจให้ครับ ส่วนมากคนเจ้าชู้มันก็อย่างว่าแหละกะล่อน แต่ถ้าผู้หญิง จับได้เบอร์นี้ก็คือแน่นอนครับ ผู้ชายกลัว ถ้าผู้ชายจับได้เป็นฐานดวงก็อืมมึงกลัวเมียชัดเจน ไม่ต้องโกหก ไม่ต้องสบถ ตอหลดตอแหลกลัวชัด กลัวแน่ๆ กลัวชัวร์ๆ ชีวิตที่มีแต่งงานนะครับ ชีวิตก็เลยดูกันก้านดูไม่อ่อนไม่อ่านว่าเออไม่อ่อนหวาน ไม่สุภาพไม่อ่อนโยนไม่ค่อยประจบเอาใจเหมือนมีแฟนเงี้ยไม่มีเวลาให้นะครับ อืม แต่เธอก็ อืมยังรักก็แหละ แต่รักแล้วไม่แสดงออกเขาจะรู้ไหมอ่ะเออบ้าทำงาน โดนแล้วก็เข้าทางตกหลุมง่ายๆนะครับ เธอเป็นคนรักคนยากแต่หลงคนง่าย อืมทีนี้จะมาห้ามเตือนเธอ เธอก็ไม่สนหรอก ถ้าเธอจะชอบแล้วอ่ะก็กูรักของกูมึงอยากทำไมอ่ะเออ ก็สมน้ำหน้ามึง เธอจะหน้ามึนอย่างนั้นอ่ะ จนกว่าจะหมดความอดทนอ่ะ ถ้าเขารักใครแล้วอ่ะ คือมึง ชั่วจนแบบ ไปต่อไม่ได้แล้วชั่วจนแบบไม่รู้จะช่วยยังไงนั่นแหละถึงจะเลิก ถึงจะเลิก ถึงจะทิ้งไม่เอามึงแล้ว แล้วก็ใจแข็งใจดำนะเออ เมื่อถ้าเขาเกลียดแล้วอ่ะเขาก็ใจดำเลยนะจะไปงุ้งไปง้ออะไรเขาก็ แทงตายห่านะจะบอกให้ผู้หญิงแบบเนี้ย แทงไส้แตกเลยนะจะบอกให้ <coughs> แต่ถ้าเขาเป็นภรรยา คุณเขาก็จะดูแลคุณเหมือน คุณเป็นลูกเขาคนหนึ่งอ่ะเปรียบเสมือนลูกคนหนึ่งเลยลูกในไส้เลยล่ะคู่รักคู่ชีวิตจึงควรเป็นคนสูงอายุนะครับสูง เหมาะถ้าแบบความรักก็ต้องมีผู้สูงอายุต้องเป็นผู้สูงอายุกว่าเธอหรืออายุเท่ากันในความคิดว่าเป็นผู้นำครับเขาจะชอบแบบนั้นเพราะว่า <coughs> ชีวิตที่แก่งกร้านมาด้วยตัวเองครับ ต้องเจอคู่ที่ปรึกษาคู่หูคู่คิดอะไรแบบนั้นนะครับเป็นคู่รักคู่สว่านนะครับไม่นานก็เลิกนะครับเรื่องสุขภาพอ่าไม่เจ็บป่วยง่ายครับแข็งแรง บึกบึนโคตรอึดอึดโคตรโคตรขนาดนี้ นะครับ เสียเวลาทำมากินกูไม่ป่วยดีกว่าป่วยแล้วไม่ได้ทำงานไม่ได้เงินไม่ป่วยเออดีเขาเลือกเก่งนะครับ เพราะนานๆทีจะเป็นถ้าเป็นก็ต้องเอาให้คุ้มคือเป็นแม่งทุกโรคเลย <laughs> อย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ สุขภาพก็อาจจะเป็นถึงช่วงบั้นปลายนะครับอายุสี่สิบห้าสิบขึ้นไปก็อย่างว่าครับใช้สังขารหนักใช้ร่างกายเยอะมันก็เหนื่อยมันก็ลำบากหน่อยนะครับมันจะมาแสดงออกตอนที่อายุมากแล้วนะครับ อ่ะร่างกายทรุดโทรมเสื่อมไปตามวาระ นะครับ แต่นี้ความหมายในเชิงสถานการณ์หมายถึงในสถานการณ์เนี่ยไพ่สิบใบอย่างเงี้ยถ้าขึ้นมาตัวแรกอ่าผมก็จะบอกว่า อยู่ในช่วงที่ต้องอดทนทุกรูปแบบหรืออยู่ในช่วงที่เฮ้ยฮึดนิดเดียวจะถึงแล้ว นั่นแหละความสำเร็จอ่ะเลยไปอีกสองซอยเองนิดเดียวเนี่ยซอยท้อแท้กับ ซอยล้มเลิกเนี่ยอีกสองซอยเนี่ยซอยเลย เลยซอยล้มเลิกไปเดี๋ยวก็เจอซอย ล้มเหลวอีก <laughs> ไม่มีแล้วล้มเหลวไม่มีจริงมีแต่ล้มเลิกเลิกก่อนมึงถึงไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นการล้มเหลวไม่มีมีแต่ล้มเลิกนะครับ ถ้ามันขึ้นมาคุณก็ตุมุมานะสร้างเพียรสร้างพยายามให้มากกว่าอีกหนึ่งเท่ากำลังจะบรรลุเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายสถานการณ์ นะครับโดยทั่วไป ถ้าอยู่ในสถานการณ์จะเป็นแบบนี้นะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับถ้าจับได้แบบนี้อ่านะครับ ความหมายในเชิงทัศนคตินะครับก็ บอกว่าการ มีชีวิตอยู่คนทุกคนย่อมมีปัญหาฉะนั้นเมื่อคุณต้องการเจอกับมัน ไม่ได้ต้องการหรอกมันอยากมาเจอกับเรา <laughs> ก็จงมีสติที่จะสู้กับมันทุกปัญหาย่อมมีทางออกและทางแก้ เมื่อมนุษย์ยังไม่ยอมจนตรอกมันต้องมีทางออก ไม่ทางหนึ่งก็ทางใด หาทางออกไม่เจอก็ออกมันทางเข้าแหละครับง่ายๆครับ สติปัญญาที่มีอยู่เอามาใช้รู้จักช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าหรือ เขาอ่อนแอเพื่อเป็นการสร้างบารมีให้ตัวเองนะครับทางหนึ่งที่ใช้อำนาจบารมีที่เหนือกว่า อย่าใช้อำนาจบารมีที่เหนือกว่าทำร้ายใครนะครับอ่า อ่ะสำหรับไพ่ The Strength นะครับ Strength ไพ่ใบที่แปดนะครับ คือความหมายของไพ่แล้วก็ การวิเคราะห์ในเชิงสถานการณ์วิเคราะห์ในเชิง หลักจิตวิทยามันประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่จะมารับชมนะครับมาจนถึงนาทีนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีสติปัญญาดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองและชี้นำท่านให้สู่ทางที่สู่ความสำเร็จ นะครับเคารพตัวเองเยอะๆอย่าทำร้ายตัวเองมากใครที่ไม่ดีเราไปดีกับเขาแล้วมันไม่ดีกลับก็ปล่อยๆไปบ้างนะครับช่วยแล้วอ่ะช่วยแล้วไม่ไม่รู้จักเต็มอ่ะก็เลิก ช่วยตัวเองดีกว่านะครับ จะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรโกโหติกาก็แล้วแต่เหมือนกันครับทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง <coughs> เราก็มีเป็นของตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องหากรรมเพิ่ม ถ้าจะทำบุญสร้างทานก็ควรทำกับผู้บริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์อย่างแรกก็คือพ่อแม่ครับต่อมาก็คือผู้มีพระคุณ และต่อมาก็คือคนที่เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำให้เขานะครับเขารู้จักรู้บุญคุณนะพูดง่ายๆเออเป็นคนที่มุมานะเอาจริงเอาจังกับชีวิต ไม่ใช่คนที่ไม่สู้คนที่ไม่ยอมทำมาหากินคนที่คอยจะจะแบมือขอครับคุณให้ไปคุณมีแต่ติดกรรมกับตัวเองครับคุณรู้ว่าเกิดทุกข์แล้วคุณยังทำนั่นแหละครับเขาเรียกว่ากรรม ติดกรรมกับตัวเองนะครับ อ่ะนะครับ มีความสุขกันเยอะๆรักตัวเองมากๆนะครับ รักตัวเองแล้วก็ดูแลคนที่คุณรักด้วย และคนที่รักคุณคุณก็ดูแลเขาด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆที่ชมมาถึงนาทีนี้นะครับ ขอให้ทุกภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเด้อ ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ